สวัสดีครับพีเพนะครับ วันนี้พีเพจะมารีวิวกับหูฟังที่มีคุณภาพ แล้วก็ตัวแบรนด์นี้ผลิตลำโพงที่มีคุณภาพด้วยกับตัว Tronsmart รุ่น Soundfix Q20 ครับ ซึ่งพีทำการใช้งานมาวันนี้พีจะมารีวิวให้ชมว่าเป็นไงบ้างสับหูฟังตัวครอบหูรุ่นตัว Soundfix Q20 ครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ พี่ผมจะให้ดูนะครับผมการออกแบบบอกเลยว่าตัว Q20 ตัวนี้คือการดีไซน์อย่างสวยครับ พี่รู้สึกว่าดีไซน์หรือว่า material ในการออกแบบของเจ้าตัว Tronsmart รุ่นนี้ถือว่าเกรดวัสดุดีมากเลยครับ โคตรสวยครับ เป็นหูฟังที่เวลาจับมันกระชับมือดีมากครับ นี่ครับ พี่รู้สึกว่าฟองน้ำผมตรงของหูฟังเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบ perfect อะ body อย่างสวยครับผมตรงนี้เห็นไหมว่าอันนี้เป็นโลโก้ของ Tronsmart นะครับ นี่ครับ ให้ดูผมในการออกแบบผมตัวนี้สามารถปรับผมตัวนี้นะครับผมให้เข้ากับสรีระของรูปศีรษะของเราได้นะครับ นี่ ถือว่านะครับเกรดวัสดุดีมากครับ สวยอ่ะสับพีรู้สึกว่ามันพรีเมียมดีครับผมตัวนี้ น้ำหนักถือว่าเบาครับผมแล้วก็แบตสามารถใช้ได้นานถึง 60 ชั่วโมง support เป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.3 ครับ จะมีการจำหน่ายคือมีสีขาวกับสีดำผมซึ่งสีดำพี่รู้สึกว่าเฮ้ยสามารถสวยนะสีดำนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูผม นี่เลยนี่ครับ พี่ชอบในการออกแบบอ่ะนะครับผมอันนี้ปุ่มกดผมก็จะมีฟังก์ชันตัวนี่ครับผมปุ่มกด ANC หรือฟังก์ชันในการตัดเสียงรบกวนครับ ซึ่งอันนี้ดีมากมีตัว ANC ให้เราด้วย บอกแล้วเป็นหูฟังที่มีคุณภาพจริงครับ แล้วก็มีปุ่มผมตัวนี้นะครับลดเสียงเพิ่มเสียงครับ แล้วก็ปุ่ม power แล้วก็นี่ครับที่ชาร์จเป็นพอร์ต Type C ครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีผมสายชาร์จ Type A to Type C ครับ แล้วก็ตัวนะครับผมแจ็คนี่ครับ AUX ให้เราผมเอาไว้เชื่อมต่อกับตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าเอาไว้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน สามารถเชื่อมต่อได้อย่างง่ายผมตัวนี้เนี่ยครับผมมันมี AUX ครับผมให้เราเรียบร้อยผมซึ่งบอกเลยว่าสุดมากแล้วก็มีไมโครโฟนนะผมในตัวหูฟังด้วยถือว่าโอเคมากสำหรับผมแล้วก็ผมตัวนี้มันสามารถสลับหมวดในการเชื่อมต่อ เช่นพีเชื่อมต่อผ่านตัวแท็บเล็ตอยู่อีกเครื่องนึงเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถืออยู่ มันจะเป็นการใช้งาน Duo ตัวนี้ครับผม Duo Audio Mode ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นฟังก์ชันที่พีรู้สึกว่า happy มากในการใช้งานผม แล้วก็มีการปรับตัว Equalizer ผ่านแอปพลิเคชันของตัว Tronsmart ครับ ซึ่งพีเชื่อมต่อผ่านตัวบลูทูธบอกเลยว่า ตัวนี้เชื่อมต่อได้อย่างง่ายเลยมากผมตัวนี้แล้วก็นี่ครับมาแสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ผมบริเวณสมาร์ทโฟนของเรา ก็แสดงและแอปผมพีชอบแอปมาก แอปบอกเลยโคตร work ครับ แอปสามารถควบคุมเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าการปุ่ม play stop แล้วก็ปุ่มนี่ครับ ปุ่มการเลื่อนเพลงถัดไปแล้วก็ เพลงก่อนอันนี้ก็สามารถเลื่อนได้ผมบอกเลยว่านี่ครับอันนี้ UI ของตัวที่เราเชื่อมต่อผมนี่รุ่น Tronsmart ผม Soundfit นะครับผม Q20 นะครับนี่ครับแล้วก็สามารถ custom ตัว Equalizer ผมตัวนี้ผมซึ่งในการปรับบอกเลยว่าปรับได้ถึง 6 รูปแบบครับถือว่าโอเคมากอ่ะพี่รู้สึกว่ามันโอเคมากครับผมในการใช้งานนี่ครับผมปรับไปเลยผมเช่นเราชอบเบสหนักแล้วก็ปรับได้ผมตัวนี้ซึ่งฟังก์ชันมันมีการปรับเป็น default นะครับผมหรือว่าตัวที่เป็น Sound Path นะครับผมสำหรับพี่นะรู้สึกว่า Tronsmart ทำการบ้านมาดีมากซึ่งพีสัมผัสเสียงครับเสียงเบสเสียงกลางคือบอกเลยว่ามันมีคุณภาพมากครับนี่ครับซึ่งพีชอบผมในการปรับนะครับสามารถเปิดฟังก์ชันตัว Ambient Sound ครับหรือว่าการใช้งานตัว ANC หรือว่าการที่เราตัดเสียงรบกวนผมสามารถใช้งานได้ด้วยปิดเปิดนี่ครับได้หรือว่ากดปุ่มที่ตรงหูฟังแล้วก็สามารถกดได้ซึ่งพีรู้สึกว่าหูฟังเป็นอะไรที่ perfect มาก เวลาใส่ก็ใส่ง่ายครับผมบอกเลยว่าหูฟังตัวนี้สำหรับพีรู้สึกว่ามันน่าใช้งานมากครับเป็นอะไรที่ work ครับผม work จริงพี่ผมจะขอสวมใส่ให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมสำหรับการใส่นะบอกเลยว่าโห ตัดเสียงรบกวนดีมาก10 เต็ม 10เลย กับ rate ราคาบอกเลยว่ามัน work มากครับ โหเวลาใส่อ่ะแล้วมันรู้สึกว่า feeling ในการแบบใส่อ่ะซึ่งพีใช้งานมาดูหนังฟังเพลงพีอันนี้พีผมทำการใช้งานมาแล้วนะรู้สึกว่าเป็นหูฟังที่แบบว่าใส่แล้วมันตัดเสียงรบกวนคือดีมาก คืออ่ะ Tronsmart ทำหูฟังได้อย่างดีครับจากเดิมพีใช้ลำโพงของ Tronsmart ครับเป็นลำโพงที่พีใช้งานมาบอกเลยว่าคุณภาพดีมากใช้งานมาปีกว่าครับบอกเลยว่าพีผมจะให้ดูว่าพีใช้ Tronsmart รุ่นไหนผมบอกเลยว่า Tronsmart คือ work มากเดี๋ยวจะหาว่าพีผมใช้ Tronsmart จริงไหมดูครับ ใช้มาเกือบปีกว่าแล้วบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่เสียงโคตรดีแล้วการปรับก็ปรับง่ายมีความอึดความทนซึ่งพีพกพาไปใช้งาน camping ตัวนี้ก็คือ work ครับเป็นลำโพงที่มีคุณภาพจริงนะเอาตรง แล้วพีเลยติดใจครับผมกับหูฟัง Tronsmart เพราะว่ามันปรับตัวนี่ครับผมเราปรับตัว ANC ได้เป็น off เป็น on สามารถปรับที่แอปได้หรือว่าปรับที่หูฟังได้ครับในการฟังเพลงบอกเลยว่าตัวนี้ เสียงโคตรดีครับผมพี่จะขอให้ดูว่าเสียงมันเป็นไงบ้างนะครับผมพีอันนี้แบบอาจจะไม่ได้ยินเนาะแต่พีบอกเลยว่าเป็นเสียงที่แบบฟังแล้วแบบเสียงโคตรดีอ่ะ เสียงดีมากครับ โอ้เสียงโคตรดีเอาตรงว่าเสียงดีมากเสียงเบสเสียงกลางสำหรับพีนะรู้สึกว่ามันพอเหมาะพอควรมากครับซึ่งพีทำการจดมาแล้วแหละว่าหลังจากใช้งานเป็นไงบ้างเดี๋ยวพี่จะขอผมทำการพูดคุยให้ดูว่าเฮ้ยหลังจากใช้แล้วตัวหูฟังเนี่ยเสียงมันเป็นไงบ้างนะครับมาดูว่าผมว่าพี่ผมจะขอพี่อยากเลคเชอร์ไว้แล้วว่าเสียงตัวนี้มันเป็นไงบ้างนะครับผม ย่างเสียงหรือว่าแนวเสียงนะครับผมบอกเลยว่าเสียงเบสนะกำลังดีมากมันมีบวนของเสียงครับผมทำให้เวลาเราฟังเพลงมันกระชับเข้ากับตัวหูเรามากเสียงเบสคือมันมีความหนาแน่นของเสียงมากครับซึ่งพี่ทำการจดมาแล้วผมคือ Impact ของเสียงเนี่ยมันค่อนข้างชัดมากครับแล้วฟังแล้วรู้สึกว่ามันสบายหายห่วงในการใช้งานครับบอกเลยว่าตัวเนื้อเสียงเบสนะคือฟังแล้วรู้สึกเพลินมากแล้วก็มันไม่บาดหูมากครับเป็นเสียงเบสที่กลมกล่อมออกมาเป็นรูปได้อย่างเหมาะสมครับยืนยันเลยว่า Tronsmart ทำเสียงเบสของตัวหูฟังลำโพงอ่ะได้อย่างแบบเหมาะสมกับราคามากบอกเลยว่าเกินคุ้มครับย่างเสียงกลางครับเสียงกลางคนร้องจะมีความโดดเด่นนำของเสียงดนตรีครับมันจะอยู่ระดับที่พอดีพองามครับฟังแล้วมันเพลินดีจริงครับผมตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างในการเก็บเนื้อเสียงของเพลงดนตรีได้อย่างเหมาะสมมากครับย่างเสียงแหลมครับผมสัพพีรู้สึกว่าตัวโน้ตจะมีความคมชัดในการเก็บเนื้อเสียงได้อย่างเพียงพอครับบอกเลยว่าเสียงแหลมคือมันพอดีไม่ได้บาดหูเราจนเกินไปมากๆผมเสียงแหลมมันจะออกแบบกลมกล่อมกับเสียงกลางกับเสียงเบสทำให้เวลาฟังเพลงครับมันเพลินมากครับผมตัวนี้เวทีเสียงและเวทีของเสียงครับพี่รู้สึกว่าตัวเสียงขนาดกลางและเสียงที่เป็นเวทีครับรู้สึกว่ามันมีความกังวานมันฟังแล้วมันสลับหูซ้ายหูขวาได้อย่างเหมาะสมมากครับเสียงโดยรวมที่พี่รู้สึกว่ามันเป็นเสียงที่พอดีพองามมากครับเสียงเบสตามเสียงแหลมมาความกระชับของเสียงบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดยอดมากซึ่งพี่ใช้งานมาพี่ปรับมาสัก 80% น่ะเสียงกำลังดีครับเป็นหูฟังที่บอกเลยว่ามีคุณภาพจริงครับเสียงดีมากโอ้เสียงโคตรดีอ่ะเสียงแบบอย่างแจ่มอ่ะคือเสียงเอาตรงนะเสียงดีมากเสียงดีจริงครับแต่ถ้าฟังมันอาจจะไม่ได้ยินเนาะแต่บอกเลยว่า
Even when there's no hope, you can still go.
เสียง ดี
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเป็นหูฟังที่มีคุณภาพมากครับแบตถือว่าอึดมากๆแล้วก็ใช้งานได้อย่างเพียงพอครับแล้วก็สามารถเก็บได้อย่างง่ายน้ำหนักเบาผมตัวนี้ยันเลยว่าพี่ใช้งานมา confirm เลยว่าใช้งานได้จริงกับเจ้าตัว Tronsmart ผมรุ่น Soundfreak ครับผมตัวนี้ Q20 นะครับบอกเลยว่าตัวนี้คือเจ๋งมากสุดยอดจริงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ